สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมชาติ HYPER PIXEL นะครับ วันนี้เรากลับมารีวิวกับอีกหนึ่งอุปกรณ์ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใครที่ทำงานในสายโปรดักชันไลฟ์สด สตรีมสด งานวิดีโอโปรดักชันใดๆ ก็แล้วแต่เนี่ย ชอบตัวนี้แน่นอนนะครับ และอุปกรณ์ที่เราจะมาพูดคุยกันสำหรับวันนี้นะครับ นั่นก็คืออุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Shimbol นะครับ ตัวนี้คือ TP Max นะครับ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ไร้สาย ทำให้เราสามารถส่งภาพจากกล้องที่เราถ่ายนำภาพนั้นไปออกมอนิเตอร์ที่เครื่องรับสัญญาณ จอมอนิเตอร์ของผู้กำกับ แม้กระทั่งการถ่ายทอดสด ก็สามารถส่งสัญญาณจากตัวกล้องกลับมาที่ตัว โอ บี เพื่อทำการถ่ายทอดสดได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้น่าสนใจอย่างไร เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟัง แล้วสำหรับเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่หน้าตาเนี่ยอาจจะดูแล้วงงๆไว้ทำอะไรนะครับ ตัวนี้อธิบายง่ายๆสั้นๆ ปกติเวลาเราต้องการจะนำภาพไปทำเป็นเว็บแคม เอาภาพไปทำการไลฟ์สด ไปทำการสตรีมมิ่ง หรือแม้กระทั่งการที่เราจะต่อภาพเพื่อไปออกที่จอมอนิเตอร์ ปกติมันจะต้องมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ใช่ไหมครับ ลากกันพรุงพลังเกะกะวุ่นวายมากๆ ในขณะเดียวกันพอมีการลากสายยาวๆเนี่ยสัญญาณอาจจะได้เรื่องของความเสถียรนะครับ แต่ข้อเสียเนี่ยมันก็อาจจะทำให้สายเนี่ยของบางคนอาจจะมีอย่างจำกัด เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้จะมาช่วยตัดปัญหาของสิ่งเหล่านี้นะครับ โดยการที่ส่งสัญญาณจากตัวกล้องนะครับ แทนที่จะเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เอาเจ้าตัวเครื่องนี้ไปต่อ ซึ่งเขาจะมีตัวส่งสัญญาณนะครับ เสร็จแล้วก็มาส่งมาที่ตัวรับสัญญาณไปเสียบที่ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ที่ด้านหลังของจอ TV หรือจอมอนิเตอร์แบบข้างหลังผมแบบนี้ โดยที่ตัวกล้องอ่ะก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่นิ่งๆ หรือกลัวว่าสายจะหลุดอีกต่อไป สามารถเดินไปเดินมาถ่ายสดได้นั่นเองครับ ส่วนเรื่องสเปคเรื่องการใช้งานเดี๋ยววันนี้มาดูกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวกล่องของเขาเนี่ยเป็นกระดาษนะครับ สีออกครีมครีมมามีเขียนข้างหน้าว่า Shimbol ตัวนี้แปะสติ๊กเกอร์ไว้ว่า TP Max นะครับ มาดูกันดีกว่าครับ อันนี้ก็ให้ของแถมอะไรกันมาไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะ มี <laughs> ติ๊กกงติ๊กเกอร์นะ เออ ให้มาด้วย ในขณะเดียวกันตัวนี้จะเป็นคู่มือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็พิมพ์มาชัดเจนสวยงาม ในขณะเดียวกันนี้เห็นไหมตัวเครื่องของเขาอยู่ในนี้ละ เราจะพบว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นเล็กๆบางๆ นี่เห็นไหมหน้าตาเป็นแบบนี้ ขนาดก็ถือว่าใช้ได้ นอกจากนั้นในกล่องเนี่ยนะครับเขาก็ยังมีสายนะครับ เป็นสาย ยู เอส บี Type A ไปหา ยู เอส บี Type C ซึ่งรองรับ ห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะให้มาอีก สอง เส้น เอาไว้สำหรับการปล่อยพลังงานเข้าตัวเครื่องนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้แถมสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้นะครับ เพื่อนๆต้องหาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาใส่เอาเองนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าตัวเครื่องของเขานั้นจะเป็นสีดำเทานะครับ body เนี่ยแข็งแรงมากนะครับ เป็นโลหะนะครับ body ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นพลาสติก เพื่อทำการปล่อยสัญญาณนะครับ โดยที่รุ่นนี้จะไม่มีเสา antenna แต่เสา antenna จะซ่อนอยู่ในกล่องสีดำนี่แหละครับ แล้วมองด้านหน้าของเขาจะมีสัญลักษณ์เขียนว่า Shimbol แล้วก็จะมีตัว ที เอ็กซ์ เห็นไหมครับ ตัวนี้ถ้า ที เอ็กซ์ ก็จะต้องเป็นตัวส่งสัญญาณเอาไปติดอยู่ที่ตัวกล้องนั่นเองครับ ส่วนตรงนี้เราจะเห็นว่ามีสกรูนะครับ สามารถขันเกลียวนะครับ เพื่อทำการยึดเจ้าตัวนี้กับตัวกล้องได้ ในขณะเดียวกันครับ ด้านข้างตัวนี้จะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี ห้า โวลต์ อันนี้กรณีที่เราใช้ตัวแบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่แยก ในขณะเดียวกันครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยทางอีกข้างหนึ่งของเขาจะมีลักษณะเหมือนเป็นปุ่ม on off นะครับ เป็นสวิตช์ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม play กับปุ่ม stop แล้วก็มีหน้าจอนะครับ เป็น แอล อี ดี เล็กๆ อยู่ตรงนี้ ในขณะเดียวกันช่องข้างหลังของเขาเนี่ยจะเห็นว่ามีขั้วแบบนี้นะครับ เป็นขั้วสำหรับใส่แบต SONY ในขณะเดียวกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มกดสำหรับการปลดล็อกเจ้าตัวแบตเตอรี่นั่นเองครับ คราวนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะหน้าตาแทบจะเหมือนกันทุกประการเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้จะเป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ หรือตัวรับสัญญาณ ต้องไปอยู่ที่ตัวจอมอนิเตอร์ หรือชุด โอ บี หรือชุด switcher นะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้ แต่เราจะสังเกตนะครับว่าเจ้าตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ของเจ้าตัว อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ out ทั้งคู่นะครับ นั่นหมายความว่าตัวนี้สามารถปล่อยได้ถึง สอง จอนะครับ อย่างเช่นจอที่ลูกค้าดูหรือจอที่ผู้กำกับดูแยกกันได้นั่นเองครับ คราวนี้มาดูสเปคโดยละเอียดของเขากันดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ SHIMBOL TP Max คุณภาพของการปล่อยภาพนั้นจะเป็นระบบ High Def นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ เอช ดี เอ็ม ไอ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็เป็น หนึ่งพันแปดสิบ ไอ แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ขึ้นอยู่กับระบบนะครับ ระหว่าง Aggressive กับ Progressive นะครับ อุปกรณ์ที่รองรับก็มีตั้งแต่ แล็ปท็อป เดสก์ท็อป ไม่ว่าจะเป็นเกมคอนโซล หรือแม้กระทั่งสมาร์ทโฟนนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานรองรับได้เช่นเดียวกัน ระยะการส่งสัญญาณนั้นจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เมตรเลยทีเดียวครับ แบตเตอรี่นั้นเป็น ยู เอส บี ห้า โวลต์ แบบ เอ็น พี เอฟ ของทางพวกแบรนด์ SONY สำหรับเรื่องของการใช้พลังงานนะครับ ตัวส่งของเขาก็จะกินไฟน้อยกว่า สาม วัตต์นั่นเองครับ ส่วนตัวรับนั้นจะน้อยกว่า สองจุดห้า วัตต์ครับ ในเรื่องของย่านความถี่ในการส่งสัญญาณนั้นจะใช้ระบบ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มาพูดถึงในเรื่องของการ delay นะครับ หรือความล่าช้าในการส่งสัญญาณนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ มิลลิวินาทีนะครับ ในส่วนของตัวขนาดของตัวเครื่องนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสาม คูณ หกสิบสามจุดห้า คูณ สิบหก มิลลิเมตรนั่นเองครับ ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ ราคาอยู่ประมาณสัก สามพัน ปลายๆจนถึงประมาณ ห้าพัน นั่นเองครับ ก็ขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์ม ขึ้นอยู่กับผู้ค้านะครับ ซึ่งในแอปออนไลน์เนี่ยก็เรียกว่ามีหมดทุกที่เลยนะครับ เอาละครับ คราวนี้ก็เราจะมาลองทำการทดสอบนะครับ การใช้งานของเจ้าตัวนี้กันดูนะครับ เราต้องเอาตัวนี้นะครับ เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เข้าที่ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ in แบบนี้ ในขณะเดียวกันครับ อีกข้างหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องไปเสียบที่ตัวกล้อง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตัวกล้องแล้วนะครับ ว่าตัวกล้องของเรานั้นเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แบบไหนขนาดเท่าไหร่ อันนี้ผมใช้กับตัวกล้อง Canon อี โอ เอส อาร์ ห้า Mark สอง นะครับ ตัวนี้เห็นว่า เอช ดี เอ็ม ไอ เขาปรับมาเป็นไซส์ใหญ่ นี่ฮะ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็สามารถเอาสายนะครับ เข้ามาเสียบแบบนี้ได้เลย ก็จะถือว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตัวกล่องตัวนี้จำเป็นต้องใช้พลังงานหรือแบตเตอรี่ด้วย กรณีนี้ผมก็จะใช้เจ้าตัวแบตเตอรี่ที่เป็นก้อนยาวๆแบบนี้ ตรงปลายของเขาเนี่ยจะมีรูสองรู เข้ากันกับไอตัวทองเหลืองสองอันนี้พอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์แบตเตอรี่ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ก็สามารถไปซื้อกันได้ นี่ เวลาจะเอาออกเนี่ยมันจะเอาไม่ออกนะครับ ต้องกดปุ่มตรงนี้เล็กๆตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อ eject ออก สไลด์ออกมาแบบนี้ เพราะเมื่อเราใส่เข้าไปเสร็จเนี่ย เราก็ต้องทำแบบนี้กับเจ้าตัวส่งสัญญาณด้วยเช่นเดียวกัน นะฮะ ตัวนี้ตัวรับสัญญาณก็จะใส่ แบตเตอรี่เหมือนกันทุกประการ พอกดเปิดปุ๊บก็จะมีไฟแสดงสถานะขึ้นมานะครับ ถ้าเรากด play มันก็จะพร้อมที่จะส่งสัญญาณ ถ้าเกิดเรากด stop มันก็จะหยุดการส่งสัญญาณนะครับ ในขณะเดียวกันตัวนี้นะครับ ที่เราเห็นต่ออยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นตัว ที เอ็กซ์ หรือตัวปล่อยสัญญาณ ซึ่งตัวนี้ก็จะมี in กับ out ตัว in เนี่ยก็จะเข้ามาต่อที่กล้อง Canon อี โอ เอส อาร์ ห้า แบบนี้เลย ในขณะเดียวกันตัว out เพิ่มความซับซ้อนเข้าไปอีก ผมเลยเอาสายหรือตัว out ตัวนี้นะครับ เอามาทำการเชื่อมต่อกับมอนิเตอร์ของทาง Shimbol นะครับ ซึ่ง Shimbol เอ็ม ไฟว์ ตัวนี้เป็นหน้าจอที่เราเพิ่งรีวิวไป ก็ได้เสียบแบตเตอรี่ของ SONY เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ตัวนี้เป็นตัวรับภาพเปรียบเสมือนเป็นการมอนิเตอร์บนตัวกล้องนะครับ แบบนั้นเลย คราวนี้เจ้าตัวที่เป็นตัวรับตัวนี้จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับ อยู่ สอง รู ให้เราเลือกได้เลย เราจะใช้จอ TV แอล อี ดี ด้านหลังแทนจอมอนิเตอร์ผู้กำกับเนาะทำการเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ out ซึ่งพอเสียบเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิด on ที่ตรงนี้นะครับ มาดูที่ตัวปล่อยสัญญาณนะครับ เราจะต้องทำการเปิดมันเช่นเดียวกัน พอเปิด ที เอ็กซ์ ขึ้นมาคราวนี้เขาจะเริ่มเชื่อมต่อหรือมองหากันและกัน ให้ทำการเปิดตัวกล้องเลยครับ เพราะตอนนี้ตัวกล้องยังไม่ได้มีสัญญาณภาพ ตัวนี้จะเห็นว่าเขามีการขึ้นมาว่าให้เรามองหาสัญญาณนะครับ ให้เรากดเครื่องหมาย play หนึ่งครั้ง แล้วเดี๋ยวตัวนี้นะครับ กดเครื่องหมาย play ก็จะเห็นว่าภาพหน้าจอก็จะเกิดขึ้นมาแบบเรียลไทม์แบบนี้เลย แล้วแถมที่สำคัญที่สุดสัญญาณที่ออกไปที่หน้าจอเนี่ยเป็นแบบ Clean Disk เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวกล้องนะ ถ้าเป็นกล้องรุ่นเก่าๆอาจจะไม่มี Clean เอช ดี เอ็ม ไอ แต่เห็นไหมฮะ ภาพออกไปที่จอเป็นแบบไม่มีตัว A สัญลักษณ์ข้อมูล F ตรง F stop ให้มันวุ่นวายเลย อันนี้ถือว่าดีมากๆ ในขณะเดียวกันตัวนี้นะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งพอร์ตด้วยซ้ำถ้าเกิดเพื่อนๆเอาพอร์ตนี้นะครับไปต่อเข้ากับตัวชุด Streaming โอ บี ก็สามารถทำให้มันกลายเป็นตัวรับสัญญาณเพื่อเตรียม stream ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสะดวกมากๆ ไม่ต้องตั้งค่าตั้ง Channel ใดๆเลย แต่ว่าตัวส่งสัญญาณตัวนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนี่ไม่ใช่ระบบ โฟร์ เค ตัวนี้จะเป็นระบบ High Def ซึ่งจะเป็นชุดมาตรฐานพื้นฐานของการถ่ายทอดสด แล้วก็การใช้งานในคุณภาพทั่วไป อยู่แล้วสำหรับใครที่เอาไปแค่มอนิเตอร์ภาพ อันนี้ไม่ต้องซีเรียส เพราะในตัวกล้องของเราเนี่ยเราตั้งขึ้นมาให้เป็น โฟร์ เค เอยอะไรเอยเนี่ย อันเนี้ยก็ยังใช้งานได้ตามปกติ เข้าไปที่เมนูนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ในตัวกล้องของผมเนี่ยมันตั้งออกมาเป็น โฟร์ เค แบบ สามสิบ เฟรม ลองก๊อปผมก็ยังสามารถใช้งานนะครับมอนิเตอร์สัญญาณภาพที่ หนึ่งพันแปดสิบ ได้สบายมากไม่มีผลเลย ในเรื่องของการใช้งานของแบตเตอรี่และพลังงานเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่ากินแบตค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็เนี่ยตอนนี้เปิดมาพักหนึ่งละเครื่องก็มีความอุ่นบางๆเลยนะฮะไม่ได้รู้สึกร้อนนะครับ แค่อุ่นนิดๆ คราวนี้มาพูดถึงในเรื่องของการใช้งานนะครับ หลังจากที่ออกไปลอง test test กันเนี่ย ก็จะพบว่าถ้าเป็นอาคารโล่งพื้นที่โล่งเนี่ย อันนี้จะถือว่าส่งสัญญาณได้ไกลหลายร้อยเมตรเลยนะครับ แต่ในกรณีถ้ามันมีกำแพงหรืออยู่คนละห้องอยู่กันคนละชั้นของอาคารเนี่ยการส่งสัญญาณอาจจะดู drop ลงนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่จะต้องพิจารณานะครับ เพราะว่าลักษณะของการใช้งานหรือการส่งสัญญาณภาพเนี่ยเป็นการส่งข้อมูลชุดใหญ่นะครับ แนะนำว่าให้ใช้สายนะลากลงไปจะง่ายกว่านะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับกับอุปกรณ์ที่น่าสนใจอย่าง เอช ดี เอ็ม ไอ Wireless จากแบรนด์ที่มีชื่อว่า SHIMBOL TP Max นะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับผมก็ present ภาพนะครับจากตัวกล้องที่ผมถ่ายนะครับก็สามารถแสดงผลได้ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอทั้งหมดเลย ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับเหมาะกับการไปประยุกต์ใช้กับการสัมมนาการทำงานโฆษณาวิดีโอโปรดักชันในขณะเดียวกันตัวนี้ผมบอกให้เลยว่า สามพัน กว่าบาทไม่เกิน ห้าพัน เนี่ยตัวนี้คุ้มละเดี๋ยวเราจะใส่ตัวลิงก์และช่องทางจัดจำหน่ายเอาไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้รวมไปถึงแบตเตอรี่ด้วยนะที่หลายๆคนอยากได้กันรับรองเลยครับว่าได้ไปไม่ผิดหวัง ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เรารู้สึกว่า test แล้วดีอยากมาแนะนำให้รู้จักเพราะว่าราคามันไม่สูง ยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท Shimbol นะครับที่นำสินค้าดีๆมานำเสนอให้กับพวกเราได้ดูกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับลาไปก่อนกับอุปกรณ์ของทาง Shimbol ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเราแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
HYPER PIXEL.